สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck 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 นี่ครับซึ่งตอนนี้รหัสผมยังไม่ได้โดนปลดแบนทีนะครับซึ่งทุกคนไม่ต้องรีบนะทุกคนใจเย็นไว้นะครับ ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะเพราะว่ารู้สึกว่า ID ผมจะโดนทาง ทีมงานจีนเขาตรวจสอบด้วยนะก็คืออาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับในการปลดแบนนะอาจจะโดนปลดหรือไม่โดนปลดเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรา ก็ต้องรอดูอีกรอบนะครับซึ่ง คลิปถ่ายมือที่ผมถ่ายไปไม่ได้ใช้เลยนะครับทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเพราะว่าพี่โบเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มีคลิปถ่ายมือหรือเปล่าเขาเลยแบบจัดการให้เร็วหรือว่าแบบ เหมือนอารมณ์เหมือนเด็กเส้นใช่ไหมทุกคนซึ่งมันไม่เกี่ยวเลยนะคือผมก็ทำตามขั้นตอนแบบคนปกติทุกอย่างเลยนะครับก็คือไม่ได้มีคลิปถ่ายมืออะไรส่งเข้าไปนะเขาก็ขอตามที่ผมส่งให้ทุกคนดู ก็คือผมก็ส่งไปปกติเลยแล้วก็ตอนนี้ก็คือรออย่างเดียวครับ รออย่างเดียวทุกคน คือรออย่างเดียวนะครับตอนนี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่มีรหัสเล่นทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นมันจะเป็นทุกคนผมอยากเล่นไอ้นั้นอะไอ้อะไรละ เดี๋ยวเราลองมาสู้ Titan Last Stand กันนะครับทุกคน ก็คืออันนี้เป็นโหมดของอีเวนต์สุดท้ายของ King Kong Godzilla แล้วก็ Mega Godzilla หรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่ผมเรียกก็คือ Omega Godzilla นะครับทุกคน What? โอเคทุกคน ไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูกันนะครับไอ Titan Last Stand นะครับผมหรือว่า สามพี่น้องสู้กันโอเคทุกคนไม่รู้ว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับเราต้องมาติดตามกันนะครับทุกคนแต่ผมขออนุญาตขายของก่อนนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับเป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับส่วนในการเติมนะครับก็นำเลข ID และชื่อตัวละครนะครับผมแล้วก็ไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวหาร้านไม่เจอหรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะโอเคมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาช่วยโลกกันนะครับตอนนี้ ว้าวเราอยู่บน เรือนะทุกคนผู้โดยสารทุกคนโปรดทราบพวกเราใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว และขอขอบคุณสถาบัน Inhuman รวมถึงนักผจญภัยที่มอบข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่บริเวณนี้ให้เรา หวังว่าเราจะพบก็อดซิลล่าและสำเร็จภารกิจได้อย่างราบรื่นนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ภารกิจเราคือตามหาก็อดซิลล่านะครับ สักครู่นะครับ เหมือนอุปกรณ์ตรวจจับอะไรบางอย่างครับ
Maybe our mission will end sooner than
เราจะเจอก็อดซิลล่าแล้วนะครับทุกคนตอนนี้
Eyes at 1 o'clock. A large energy
จับตาทางอยู่นาฬิกาดูนาฬิกา
Prepare to observe
บ่ายโมงพอดีนะครับตอนนี้
Wait.
เดี๋ยวนะ มีสิ่งผิดปกติด้านหน้าอย่างพวกเรา ผมจะดัดเสียงทำไมนะ <coughs>
The carrier is under attack. Drop the anchor and stand by.
แต่ก็อดซิลล่ามันสีแดงเหรอทุกคน มันเหมือนไม่ใช่ก็อดซิลล่านะ
Be Godzilla. What on earth is that?
มันจะเป็นก็อดซิลล่า โอ้โหลำแสงมันแรงเหลือเกินนะทุกคนมันช่างร้อนแรง
Coming our way.
มาหาแล้วหลบสิครับรออะไร
Attention passengers.
เพื่อนหนีแล้ว
Emergency safety
เดี๋ยวเรา โดนก็อดซิลล่าแดก
activated. Soldiers, report to your stations. I repeat,
เพื่อน
to your stations.
เพื่อน
It's on the right side.
เพื่อนมันจะตีเราแล้วฮัลโหล เพื่อนเรายืนนิ่งมากนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่มันเมกาก็อดซิลล่านี่หว่า เราเอาของก่อนนะครับเตรียมตัวยิงนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เลยทุกคนผมไม่เปรียบผมเปิดก่อนได้เปรียบ
Everyone, take up arms and prepare for battle.
ก่อนได้เปรียบครับผมเปิดก่อนได้เปรียบ
Watch out for those drones.
มีโดนด้วยนะทุกคน
Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination.
มีโดนด้วยนะ เราจะพยายามขยับขวาไว้นะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้อง เราจะยิงก็อดซิลล่ากับโดรนพร้อมๆกันนะ
They're coming again! Intercept them!
แต่เดี๋ยวก็โดน ไม่เอาไม่เอายิงก็อดซิลล่าดิโบ
Focus on rear inhibitors.
โอเคผมจะยิงก็อดซิลล่ากับโดรนพร้อมๆกันไปนะ มีจุดอ่อนมาด้วยนะทุกคน โอเค ตายแน่ทุกคนผมดูแล้ว
Keep shooting!
มองไม่เห็นมองไม่เห็น มองไม่ค่อยเห็นนะ ผมน่าจะตายแน่ทุกคน
Engine has failed and can't be started. All soldiers cover the evacuation of our passengers.
อุ้ยโอ้โห อึดเกินแล้วผมจะสู้มันยังไงนะ ผมว่าผมตายว่ะทุกคนผมดูทรงละช็อตเมื่อกี้ มีฮอมารับเรานะ เฮ้ยเอาวะ เอาขึ้นฮอเลยทุกคน โอ้โหภาพตัดแต่งชัดๆเลย ระเบิดเมื่อกี้ ทุกคนไม่เป็นไรใช่ไหมใช่ครับผมเพิ่งโดนลำแสงนะเมื่อกี้ผมคงยังไม่เป็นไรหรอก เหมือนจะมีตัวอะไรมานะทุกคน อย่านะเพื่อน เอาก็อดซิลล่าหน่อยทุกคนโอ้โหเอาว่ะ เอเคโคตรเท่เลยว่ะ โอ้โหเท่เกิน มันจะเท่เกินหน้าเกินตาผมไปละ เฮ้ยมาแล้วลิง ลิงน่าจะฟาร์มมาจากป่าทุกคน ผมจะออก ดาบติดคีย์มันนะเพื่อน เออนั่นแหละ อย่าลืมไปเอาบัฟฟ้านะลิง ลิงบอกโอเค เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรายิงโดรนก็แล้วกันนะครับ จะเป็นโดรนจากโทนี่สตาร์กนะทุกคน เหมือนมากเลยโดรนนี้ มันเรื่องสไปเดอร์แมน Far Homecoming นะทุกคน คือมันเหมือนมากเลยทุกคน เหมือนมาก โอเค อันต่อไปนะทุกคน ไม่เป็นไรเมกาเดี๋ยวผมช่วยยิง เอาไปเลยฆ่ามันเมกาฆ่าไปเลยฆ่าไปเลย <laughs> ผิดตัวผิดตัว ฆ่าไปเลยเมกา ถ้าผมช่วยเมกานี่มันจะมีจบแบบ ไอ้นั้นแบบว่าทุกคนแบบว่าที่มันไม่ใช่แบบ happy แบบอุ้ยโอ้โห อุ้ยโอ้โหแม่งรอดได้ไงวะน่ะ โอ้โห เป็นฮาหรือไงวะเนี่ย ลาบน้ำแกงก่อนไหมโอ้โหเพื่อน โอ้โห โอ้โห
Drones incoming.
ยิงต่อนะเรายิงโดนก็พอละ มา เมกาก็อดซิลล่าเดี๋ยวเราช่วยนายเองเดี๋ยวเรายิงคองนะนายฆ่าก็อดซิลล่าไป
Be careful!
มาแล้ว ผมช่วยยิงเดี๋ยวผมช่วยยิง
Hope that he's all right.
คือตอนนี้เราสาดกระสุนไปเยอะมากเลยทุกคน
Oh, what a sight!
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเมกา ตายไปซะไอ้ก็อดซิลล่า
Pay attention to the body of Mechagodzilla.
ใช่เหรอวะ
The spot that emits the red beam is its weakness.
เฮ้ยทุกคนมา ยิงต่อนะครับ หาจุดอ่อนเขานะครับ ข้างบนนี้แน่เลยทุกคน
Now's the time! Fire!
รอนะ
Good job!
ทุกคน
Continue the great work.
เรายิงไปโอ้โหเมกาบอกอะไรวะเนี่ยแม่งโดนลุมนี่หว่า มาละลิงเรามา last shot นะ ขอหน่อยครับ ฟาร์มมาเกิดก็บ้าละโอ้โหลิง ไม่ได้ออกดาบคีนะทุกคน คอมโบเดียวไม่จบนะครับครับห่อไปก่อนไปเติมเลือดนะครับ เอาบอกนะไปเอา buff ฟ้า buff แดงก่อนไงลิง โอ้โหทุกคน ก็ที่หน้ามันจะสู้ยังไงวะ โอ้โหทุกคนดูดิ โดนไปหมัดหนึ่ง ที่ล่าหน้ายุ่ยเลย โอ้ ลิงมาละลิงบอกฟาร์มเสร็จละ เฮ้ยโอ้โหโดนไปหน้ายุ่ยอีกคนหนึ่ง โอ้โหทุกคน มาละ ก็อดซิลล่าบอก จบเกมของแกละเจ้าเบก้าก็อดซิลล่า ค่าตัวเขาให้มาแค่นี้นะทุกคน โอเค <laughs> โอ้โหทุกคนเมกามันโดนลุมมาโอ้โหที่จริงมันเก่งนะผมว่า โอ้โห ลิงนายแม่ง last shot ที่จริงต้องคนให้ก็อดซิลล่านะทุกคน ไปละ ก็อดซิลล่า งอนแล้วนะครับทุกคน
All right, guys, it's time to leave.
เอาล่ะ ได้เวลาที่พวกเราต้องไปแล้ว
That was totally a peaceful observation and track.
นี่คือการ สังเกตการณ์และติดตามแบบสันติ นี่คือแบบ สันติเลย นะ
I hope that the info we collected is useful. Otherwise, sacrificing the ship.
โอเคนะทุกคน ก็หอก็บินแบบเท่ๆนะเหมือนเขาเป็นคนจบเกมเองนะอันนี้น่าจะเป็นพวกคีปนะ
What a loss.
คีปกลับบ้านนะคีปตีป้อม เฮ้ยแต่ว่าผมว่าสนุกดีนะทุกคนคือมันสนุกมากจริงๆนะอันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะครับคือสนุกมากๆเลยครับ ก็โอเคนะถ้าเกิดใครที่อยากไปเล่นอีกรอบหนึ่งก็ไป Last Stand นะครับผมก็คือไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนไปขึ้นฮอนะครับก็โอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนส่วนวันนี้ผมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ Say goodbye ครับผม